เรื่องปกติธรรมดา นะ ก็ว่ากันว่าแล้วทักษิณก็ไม่ได้มีอำนาจในรัฐบาลไม่ได้เป็นนายกนะครับ นะก็ไม่สามารถที่จะไปทุบค่าไฟได้ ยกเว้นถ้าอยากจะทุบก็ต้องไปทุบผ่านลูกสาวซึ่งเป็นนายกก็คือนายกแพทองธารนะฮะ ประเทศเรามันก็แปลกๆนะคนมีอำนาจก็ไปเชียร์บอล นะเป็นนายกไปเชียร์บอลคนไม่มีอำนาจพ่อนายกก็ไปขึ้นเวทีหาเสียง มันก็แปลกๆอยู่แต่คนไทยเขาชอบแบบนี้หรือเปล่าเราไม่ทราบนะครับ นะครับตกลงใครเป็นนายกครับนะครับ ก็นายกแพทองธารเป็นนายกตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะมาจากการเลือกตั้งมาจากการคัดเลือกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ส่วนคุณทักษิณเป็นพ่อของนายกนะครับก็พ่อของนายกอาจจะสั่งนายกได้หรือเปล่านะฮะนะครับพี่น้องถามมา ท่านคิดว่าพ่อนายกสามารถสั่งนายกได้ไหม ก็เขาเป็นคนให้กำเนิดมาเป็นคนสนับสนุนให้มาเล่นการเมือง นะให้มาเป็นนายก ทั้งๆที่นายกเองก็ไม่ได้คิดไม่ฝันว่าอยู่ดีๆจะมาเป็นนายกในวัยที่สามสิบกว่า นะเพราะนั้นนะเขาก็สามารถที่จะสั่งนายกได้ความเห็นผมส่วนตัวนะ นะแต่ว่านายกก็บอกว่าเขาคิดเอง เล่าให้พ่อฟังนะครับก็ว่ากันไปอ่ะ คือสังคมมันกินข้าวไม่ได้กินหญ้าเพราะฉะนั้นคนทั่วไปก็รู้ว่าความคิดในการบริหารประเทศ ก็คือความคิดของคุณทักษิณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นความคิดของคุณแพทองธารนะโดยทั่วไปนะ นะครับผมเองก็เชื่ออย่างนั้นน่ะ เชื่อว่าวิสัยทัศน์ประสบการณ์ความสำเร็จอะไรต่างๆนี่ก็มาจากคุณทักษิณเพราะนั้นก็ แพทองธารก็คือคนที่เป็นเหมือนตัวแทน นะครับนะเป็นตัวแทนนะครับความคิดผมนะนะครับนะนะครับว่ากันไป นะครับทีมของคุณได้ทำการอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับว่ากันไปนะครับใครถามอะไรก็ถาม อยากรู้เรื่องเช็คปีสองพันหกร้อย หกสิบแปดอ่าได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ คือเช็คของคุณกล้วย หวังในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ นะครับก็มีแต่สงครามน้ำลาย นะครับ นะทั้งคุณทักษิณทั้งคุณแพทองธารก็ประกาศนโยบายนั่นนี่จะทุบค่าไฟอะไรต่างๆก็ยังไม่เห็น ลดลงสักทีหนึ่งนะครับทางคุณพีระพันธุ์พรรครวมไทยสร้างชาติ รัฐมนตรีพลังงานก็บอกว่าเขาก็จะทำหน้าที่เขาเต็มที่และก็มั่นใจว่าพรรคลุงตู่หรือพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้เครดิตดีขึ้น แซงคุณอุ๊งอิ๊งมาแล้ว นะครับก็เชื่อว่าสมัยหน้ารวมไทยสร้างชาติ ก็น่าจะมี คนเลือกมากขึ้น <coughs> นะครับนะคนคนรวมไทยสร้างชาติส่วนพรรคเพื่อไทย คุณทักษิณก็พยายามที่จะรวบ นะรวบอำนาจรวบอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็พยายามสร้างเรตติ้งเพราะว่าในปีเจ็ดสิบเนี่ยจะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ นะคุณทักษิณก็คาดว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นพรรคเดียวที่มีคะแนนเสียงเกินสองร้อยห้าสิบ พรรคภูมิใจไทยก็เหมือนกันก็จะบอกให้ได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะเอาให้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดพรรคประชาชนทุกคนก็จะอยากได้พรรคเดียวทุกคนก็ อยากจะได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียว นะครับคุณทักษิณก็ต้องพยายามต่อสู้กับพรรคภูมิใจไทยทางภาคอีสานเพราะมันฐานเสียงเดียวกัน ก็คือเน้นคนจน นะคนจนก็อาจจะชอบคุณทักษิณหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ฐานเสียงของเขาเนี่ยกับภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมันคล้ายๆก็คือคนจน คนจนที่ฟังรายการพี่เดไม่รู้จะเลือกสองพรรคนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเน้นแจก ถ้าใครชอบแจกหัวละหมื่นสองหมื่นแจกกันตลอดลดแลกแจกแถมเป็นหนี้ใช้ไม่ได้รัฐบาลมีทางออกพักหนี้เกษตรกรก็ ก็ไปในแนวนี้ นะครับแต่ส่วนพรรคประชาชนพรรคส้มก็เน้นคนรุ่นใหม่คน วัยกลางคนคนมีการศึกษา นะครับอันนี้ก็ยังเหนียวแน่นในการเลือก นะพรรคพรรคประชาชนหรือพรรคส้ม รวมถึงตัวด้วยผมก็ยังสนับสนุนพรรคส้มพรรคประชาชนนะฮะเพราะว่ายึดมั่นในอุดมการณ์ก็อยากให้พรรคส้มเป็นรัฐบาลสักครั้งแต่ไม่รู้จะมีโอกาสไหม ไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าก็ว่ากันไปนะครับอ่านะครับนะอันนี้ก็คือด้านการเมืองนะครับแล้วก็การเลือกตั้ง นะครับของนายกอบจในแต่ละจังหวัดคุณทักษิณก็ทำตัวไปเหมือนยิ่งกว่าผู้สมัครทั้งๆที่เป็นผู้ช่วยผู้สมัครแล้วก็เน้นการหาเสียงในลักษณะที่ เป็นการสร้างสร้างพื้นที่สื่อ นะครับการหาเสียงคุณทักษิณเนี่ยจะพูดถึงการเมืองระดับชาติก็จะมีหนังสือพิมพ์พาดหัวกันทุกวันสำนักข่าวพาดหัวกันทุกวันก็เท่ากับว่าตอนนี้พื้นที่สื่อคุณทักษิณก็กินเรียบ แต่ผลงานจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ลองดูหลังจากคุณทักษิณพูดแล้วก็ นะคนในพรรคเพื่อไทยก็ทำตามหมด นะคนก็มองว่าคุณทักษิณคือนายกตัวจริง พูดอะไรปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดเลยนะครับนะรัฐมนตรีกระดิกเลยฮะ นะหรือที่เขาเรียกภาษาชาวบ้านหัวส่ายหางกระดิกอ่ะ พอหัวส่ายนะครับหางกระดิกเลย ทักษิณพูดเรื่องยาเสพติดก็กระดิกทักษิณเรื่องพูดเรื่อง คอลเซ็นเตอร์ก็กระดิกทันที นะผู้มีอิทธิพล นะเศรษฐกิจ ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างรัฐมนตรีกระดิกเลยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกว่า พรรครวมไทยสร้างชาติดูแลพลังงาน นะครับกับคนที่จะมาทุบค่าไฟแทนที่เป็นรัฐมนตรีพลังงานกลายเป็นทักษิณซึ่งไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลก็ดูกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วรัฐบาลนี้มันจะอยู่ร่วมกันยังไง หรือมันจะชิงคะแนนเสียงกัน โดยพรรคเพื่อไทยไม่ได้ดูแลพลังงานแต่ว่าพยายามจะเอามาใช้ในการหาเสียงเพื่อให้เห็นว่า นะเขาสามารถแก้ได้ไม่จำเป็นต้องรัฐมนตรีต้องมีรัฐมนตรีที่ชื่อพีระพันธุ์ หรือเปล่าก็ว่าไปการเมืองนะครับเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ของพรรคการเมืองไม่ใช่เรื่องของประชาชน การที่นักการเมืองจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับประชาชนอ้างประชาชนนั้น ก็ส่วนใหญ่จะพูดในเวลาหาเสียงแต่พอหาเสียงเรียบร้อยแล้วก็ ไม่ได้รักษาคำพูด นะนะทุกพรรคการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกใครมาเป็น อ่าสสหรือเป็นผู้แทนของท่านท่านต้องดูว่า นะมีแต่น้ำลายดีแต่พูดหรือว่า พูดแล้วทำ นะดูการกระทำมากกว่าการหาเสียงดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ขอให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับนะดูอ่าดูกันเยอะๆนะนะครับการเมืองทุกวันนี้เป็นเรื่องของนายทุน เป็นเรื่องขุนศึกก็คือทหาร นายทุนขุนศึก แล้วก็นักการเมืองรวมกันเรียกว่าธุรกิจการเมือง ที่ไหนมีนักการเมืองมีทหาร นะครับแล้วก็มีเจ้าสัวนายทุนรวมกันเนี่ย ก็อย่าไปคาดหวังเลยว่าความเหลื่อมล้ำจะลดลง มันมีแต่เพียงว่าทั้งนายทุนทั้งขุนศึก ทั้งเจ้าสัวพวกนี้ก็จะร่ำรวยกันนะครับตกลงแบ่งผลประโยชน์กันเราอย่าไปคิดเลยนะครับว่าน้ำมันจะลดราคาสินค้าจะลดราคา ค่าไฟจะลดเนี่ย ชาติหน้าตอนบ่ายๆน้ำท่วมหลังเป็ด นะครับนะเพราะฉะนั้น มีแต่เศรษฐีมาดูแลบ้านเมืองมีแต่นายทหารมีแต่ เจ้าสัว ไปตีกอล์ฟกันไปถ่ายรูปกันมันแสดงให้เห็นอะไรว่าพวกเขาคือหุ้นส่วน ทางธุรกิจหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจหุ้นส่วนทางการเมืองทุกคนล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องหมด เจ้าสัวก็ส่งลูกน้องตัวเองเข้ามาคุมเป็นรัฐมนตรีบ้าง อยู่ในพรรคการเมืองบ้างอุดหนุนเงินบ้าง ทั้งทางตรงและทางอ้อมเพราะฉะนั้น เราจะไปคาดหวังว่าเขาจะลดราคาน้ำมันลดราคาสินค้า ชาติหน้าตอนบ่ายๆนะในเมื่อเขาเป็นหุ้นส่วนกันหมดแล้ว นะเดี๋ยวนี้บริหารประเทศก็เหมือนกับตั้งบริษัทขึ้นมา ก็มีคนที่เป็น นายกหรือเป็นพ่อนายกก็เป็น ซี อี โอ เป็นหุ้นใหญ่รองลงมาก็มีเจ้าสัวพลังงานเจ้าสัวเนี่ยคือ คือมันกลายว่ามันไม่ใช่หุ้นส่วนประเทศไทยมันกลายเป็นหุ้นส่วนเฉพาะ คนที่มีเงินในประเทศไทย นะมีเงินเป็นหมื่นๆล้านขึ้นไปก็ไปรวมตัวกันอาจจะตั้งแต่สัก สองสามพันล้านเป็นหมื่นล้านแสนล้านมารวมตัวกันเพราะฉะนั้นเวลาคิดโครงการก็โครงการใหญ่ๆ นะเช่นสร้าง เอ่อ entertainment เอ่อ complex นะทำอะไรต่างๆที่มันใหญ่ๆเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน เราฟังดูแล้ว จี ดี พี มันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าเงินที่ได้มามันไม่ได้เข้ากระเป๋าพวกคนยากคนจนที่เลือกคนเหล่านี้ไปเป็นสสหรือเป็นรัฐบาล นะ นะมันไม่ได้มีการกระจายเงินไปในต่างจังหวัด สมัยก่อนยังมีขุดลอกคูคลองอะไรสมัยคึกลงคึกฤทธิ์อะไรเห็นนะเดี๋ยวนี้ไม่มีฮะ ลงทุนแสนล้านสองแสนล้านสองหมื่นล้านสามหมื่นล้าน ครับการลงทุนแบบนี้โครงการใหญ่ๆคนที่ได้ประโยชน์ก็คืออะไร นักการเมืองที่เป็นผู้รับเหมานะเจ้าสงเจ้าสัวเป็นเจ้าของโครงการก็ได้ประโยชน์มันก็ นะเงินเข้าประเทศมูลค่าต่างๆเศรษฐกิจ จี ดี พี สูงขึ้นแต่ว่าประชาชนต่างจังหวัดจะได้อะไร ยกตัวอย่างเขาสร้าง สนามกีฬาสร้าง Entertainment Complex เนี่ยถามว่าคุณอยู่บุรีรัมย์คุณอยู่อุดรเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ถ้าคุณจะได้ประโยชน์มันต้องเป็นลักษณะของการสร้างอะไรที่มันเพื่อประโยชน์สาธารณะกระจายความเจริญเช่น รถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหาดใหญ่ กรุงเทพจังหวัดตราดอะไรเงี้ย นะถ้าแบบเนี้ยประชาชนได้ประโยชน์สามารถที่เดินทางไปไหนมาไหนค้าขายหางานหาการทำได้ นะอย่างนี้ได้ประโยชน์แต่ถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์ ความร่ำรวยมันก็อยู่เฉพาะในกรุงเทพ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเพราะนั้น เวลาจะติดตามการเมืองมันต้องทันเวลาเขาพูดอะไรต่างๆเนี่ย นะถ้าเขาเน้นคนจนเขาจะเน้นแจกเงินแต่เงินที่แจกก็คือเงินอะไรภาษี เงินภาษีคือเงินไงเงินของประชาชน เมื่อเอาเงินประชาชนไปแจก มันก็ไม่มีของฟรีก็ต้องวันข้างหน้าก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้เขาเพราะเอาเงินเขามาแจก เอาเงินภาษีมาแจกก็ต้องไปกู้มั่งไปไปเจียดเอางบประมาณที่จำเป็นเช่นต้องสร้างโรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์ ต้องจ้างหมอจ้างอะไรเงินก็ไม่มี มันก็ทำให้พวกประกันสังคมสามสิบบาทบัตรทองอะไรต่างๆคลินิกต่างๆก็ไม่อยากจะไปร่วมโครงการกับประกันสังคมบ้างอะไรบ้างวันก่อนผมไปหาหมอเขาก็จะพูดถึงเรื่องนี้โครงการบัตรทองบัตรอะไรต่างๆเนี่ยคลินงคลินิกเนี่ย ก็ทำให้ได้เงินช้านะครับนะประกันสังคมอะไรต่างๆหมอเหมอก็ไปไง ใช้เวลาในการตรวจคนไข้น้อยลงเพราะอะไรเพราะต้องคำนึงถึงต้นทุนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธุรกิจหมดอะ ธุรกิจหมอพยาบาลโรงพยาบาลเป็นธุรกิจหมดรัฐบาลจ่ายเงินช้าจ่ายเงินน้อย ยาต่างๆที่จะจ่ายให้กับประชาชนเนี่ยใครที่ใช้บริการสังคมเนี่ยมันก็จะเป็นไง ลดคุณภาพลงเราดูข่าวไม่มีหมอผู้หญิงคนหนึ่งออกมาเนี่ยโอ้ยคุยกับ คนไข้ไม่กี่นาทีเลย นะจริงๆก็รู้สึกละอายแก่ใจนะเราเป็นหมอนะ นะเราคุยกับคนไข้เวลาน้อยลงเพราะอะไรเพราะต้นทุนมันสูง นะจะจ่ายยาจะให้นอนโรงพยาบาลจะรักษาจะอะไรต่างๆนี่ก็ไม่กล้าเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าลงทุนไปแล้วรัฐบาลจะจ่ายตังค์หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตว่า ก็เงินมันเอาไปใช้ในการหาเสียง ใช้ในการโฆษณาทำนองว่าจะแจกเงินแจกทองต่างๆแทนที่จะเอาเงินมาใช้ในในเรื่องที่จำเป็นมันก็จะงบประมาณน้อยลงอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ และก็เรื่องยาเสพติดเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับเพื่อนที่เป็นตำรวจเขาบอกว่าเนี่ยอยากให้พี่เดพูดเรื่องยาเสพติดทุกวันเนี่ยจำนวนผู้ติดยามากขึ้นปีละเป็นล้านล้านคน นะ งานตำรวจระดับนายพลเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะ มากขึ้นมากขึ้นเมื่อวานนี้ผมก็พูดอ่าไปทีแล้ว นะว่ายาเสพติดเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยแต่รัฐบาลก็ไม่ได้มีอ่า นโยบาย นะอะไรเลยนะครับที่จะไป นะเอ่อไปจัดการแก้ไขกันเรื่องพวกนี้ อืม นะเอ่อนะครับเรื่องเรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันมากขึ้นปีละเป็นล้าน มากขึ้นมากขึ้นคนติดยามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นปีละเป็นล้านนะ คนเสพยาเนี่ยติดยาแล้วคนบ้าคนคลั่ง จากยาเสพติดก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน นะอันเนี้ยเป็นเป็นผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นตำรวจเนี่ย เขาก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยหาเงินมา ใช้ในการจ้างคนมาบำบัดรักษาคนบ้าคนคลั่งยาเสพติดเนี่ยนับวันก็มากขึ้นมากขึ้นทุกวันแต่รัฐบาลไม่ได้เหลียวแลเลยเลย นะก็จะไปเน้นแต่เรื่องคุกตารางอะไรต่างๆเนี่ย พวกเนี้ยจับมาติดคุกไม่ได้ประโยชน์ เพราะอะไรทุกวันนี้ในคุกก็มีแต่พวกขี้ยาค้ายาเต็มไปหมด นะร้อยคนก็เป็นไอ้พวกนี้เกินครึ่งแล้ว เนี่ยเขาแจ้งให้ผมทราบนะจริงเท็จยังไงก็ลองไปตรวจสอบดูนะเขาบอกในคุกนะมีแต่พวกขี้ยา อ่าขี้ยาค้ายา แล้วก็คลั่งยาฆ่าคนทำร้ายคน แล้วก็ลักทรัพย์ปล้นทรัพย์ข่มขืนอะไรต่างที่มาจากต้นเหตุมาจากการติดยาเนี่ย ยาเสพติดเนี่ยเกือบทั้งหมด แต่รัฐบาลยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเต็มที่เนี่ยมาคุยกับเพื่อนผมเนี่ยนะมันยังไงกันเนี่ย นะนะครับเรื่องนี้นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสักครู่นะ เนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ย พลตำรวจตรีภูวดิษฐ์ชนะคชพัฒน์เนี่ยพูดเนี่ย พ่อค้ายามันไม่หมด นะนะครับนะเนี่ยยอดคนเสพยาเนี่ยอยากจะพูดทุกวันเนี่ยเขาส่งให้ผมเนี่ยนะ นะปีหกห้า สามจุดสองล้านปีหกหก สี่จุดสองล้านปีหกเจ็ด ห้าจุดสี่ล้าน ยอดคน จิตเวชจากยาคือคนบ้าคนคลั่งคนหลอนเนี่ยปีหกห้า สองแสนสาม ปีหกหก สามแสนสาม ปีหกเจ็ด ห้าแสนสอง เนี่ย คนเสพยาคนบ้าจากการติดยาเนี่ยมากขึ้นทุกวันทุกวัน นะครับเนี่ยเนี่ยข้อมูลที่ตำรวจเลยนะ อืมนะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก อยากให้รัฐบาลไปดูหน่อยเดี๋ยวตื่นเช้าขึ้นมาคุณดูเนี่ยไอ้นี่หลอนยา นะฆ่ายายตายไอ้นี่หลอนยาทุบพ่อแม่เสียชีวิตไอ้นี่หลอนยา นะเอ่อคิดว่าคนจะมาฆ่าไปฆ่าเขา ขับรถบ้าง ตกข้างทางหูแว่ว นะครับนี่คือเรื่องใหญ่นะครับพี่น้องประชาชนใครเห็นด้วยกับผมนะอยากให้เอาจริงเอาจังนะเห็นนี่จะขึ้นปลาใสบ้าน้ำลายจะทุบค่าไฟจะแจกเงิน ไร้สาระ และในโลกแห่งความจริงไม่มีการทุบค่าไฟแล้วมีแต่แค่น้ำลาย ช่วงหาเสียงแล้วก็แจกเงินไม่ได้อะไรต่างเอาเงินที่จะแจกเนี่ยไปสร้างสถานบำบัดไปลงทุนมีงบประมาณมีผู้เชี่ยวชาญจริงจัง ปล่อยเอาไปส่งตามโรงพยาบาล นะไปโรงพยาบาลก็ พอเมายาเสร็จก็ไปไงถือขวานถือมีดไปไล่ฆ่าพยาบาล ตำรวจเดือดร้อนก็ต้องมายิงตาย นะพอยิงตายเสร็จก็ไปไงตำรวจโดนแจ้งข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนาเดือดร้อนตำรวจอีกหมอพยาบาลก็ผวา นะไปรักษาคนไข้ไอ้พวกหลอนเหลือนต่างๆนี่ที่ว่าฆ่าหมอตายหมดยุ่ง นะนะครับอันนี้ก็คือ อยากจะกราบเรียนนะ อืม อันนี้ก็ขออนุญาตพูดในเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาเสพติดเนี่ย นะครับแล้วต่อไปก็เรื่องคือเรื่องหนี้เรื่องสินหนี้นอกระบบเต็มไปหมด การทวงหนี้การอะไรต่างเนี่ยขอเตือนภัยนะครับพี่น้องประชาชนไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่ง กับเรื่องการทวงหนี้นอกระบบกับการกู้เงินนอกระบบ รัฐบาลก็ประกาศนะครับใครเป็นหนี้นอกระบบก็มาลงทะเบียน ลงทะเบียนก็เป็นแสนแสนรายแต่ปรากฏว่าพวกเจ้าหนี้นอกระบบก็ไม่ให้ความร่วมมือ รัฐบาลก็ยังไม่ได้ใช้ไม้แข็งเช่นใช้กรมสรรพากรเข้ามาตรวจสอบภาษี ใช้ปปงมายึดทรัพย์ นะครับเอาจริงๆจังๆการบังคับใช้กฎหมายเช่น การมาทำธุรกิจ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยไม่รับอนุญาตก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วรัฐบาลก็ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ทุกคนที่เขามาร้องเรียนนะผิดกฎหมายหมดแต่รัฐบาลก็ไม่ได้มีการแจ้งความจับกุมดำเนินคดีอย่างจริงจัง ลูบหน้าปาจมูกขึ้นเวทีหาเสียงอย่างเดียวหนี้นอกระบบต้องหมด นะก็ฝากไปยังนายกแพทองธารชินวัตร นะฮะ